สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องฟังสบายครับ เตือนโตเกียวจะเป็นอัมพาตหากภูเขาไฟฟูจิระเบิดครั้งใหญ่ คณะผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการแต่งตั้งจากรัฐบาลญี่ปุ่น ให้ทำการศึกษาวิจัยกล่าวเตือนว่า การปะทุระเบิดครั้งใหญ่ที่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาของภูเขาไฟฟูจิ อาจพ่นเถ้าถ่านเป็นห่าฝนปลิวร่วงฝังกลบกรุงโตเกียว จนระบบการคมนาคม ทั้งทางรถไฟและทางรถยนต์กลายเป็นอัมพาตภายในเวลา 3 ชั่วโมง สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 31 มีนาว่า คณะผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่น กล่าวว่าการจำลองสถานการณ์ด้วยคอมพิวเตอร์ แสดงให้เห็นว่าการระเบิดของภูเขาไฟฟูจิหากเกิดขึ้น ปริมาณเถ้าถ่านที่พ่นออกจากปากปล่องแค่ 1 นาที สามารถขัดขวางการวิ่งบนรางของรถไฟโดยสารในกรุงโตเกียว ซึ่งห่างจากภูเขาไฟฟูจิไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ 100 กิโล และเถ้าถ่านจะปลิวร่วงหล่นไปยังระบบสายส่งกระแสไฟฟ้าด้วย ภูเขาไฟฟูจิ ขนาดความสูง 3,776 เมตร เกิดการปะทุระเบิดครั้งใหญ่ครั้งสุดท้ายเมื่อกว่า 300 ปีก่อน ปัจจุบันยังมีพลังและเกิดการสั่นสะเทือนเป็นระยะๆ นายโตชิซึกุ ฟูจิ ศาสตราจารย์กิตติคุณ มหาวิทยาลัยโตเกียว หัวหน้าคณะผู้เชี่ยวชาญเขียนในรายงานซึ่งเปิดเผยเมื่อวันอังคารที่ 31 มีนา ตอนหนึ่ง
นี้ว่า
ว่ารัฐบาลญี่ปุ่นต้องเตรียมมาตรการทั้งการตอบสนองฉุกเฉินและการฟื้นฟูระยะยาว และต้องรีบดำเนินการในขณะนี้ เพราะหากรอเกิดการระเบิดจะสายเกินไป ญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดมากที่สุดในโลก เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2557 เกิดภัยพิบัติจากภูเขาไฟครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบกว่า 90 ปี จากการระเบิดอย่างกะทันหันของภูเขาไฟออนทาเกะ บนเกาะฮอนชู ขณะที่มีนักไต่เขาจำนวนมากปีนขึ้นไปอยู่ใกล้ปากปล่อง การระเบิดทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 63 คน ญี่ปุ่นมีภูเขาไฟที่มีพลังทั่วประเทศถึง 110 ลูก ประมาณครึ่งหนึ่งในจำนวนนี้รวมถึงภูเขาไฟฟูจิ ทางการเฝ้าจับตาความเคลื่อนไหวตลอด 24 ชั่วโมง หากท่านผู้ฟังท่านใดฟังแล้วชื่นชอบกดแชร์ หรือหากต้องการรับฟังคลิปดีๆมีประโยชน์ก็ช่วยกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดสาระดีๆในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ